ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะว่างเนาะ
ว่างว่าง
จ่อมือเราเด้นี่โค้งสุดท้ายเฮาเราเด้นี่
สันตัว
จัดหนัก
อีกสามหมื่นสี่หมื่น
ๆเอานี่ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดหนึ่งสามสี่มือออกเราได้เลขอ่ะ
อืม
จ้า
แมน
สามตัวนี่จังไหนนี่โค้งสุดท้ายเฮานี่
อ้าวสามตัวนี้เลข สูตรนี่แหละแต่ว่า ขีดไปเขียนมาเฮ็ดไปเฮ็ดมาเอามาเบิ่งสูตรนี่เอ้า เฮ็ดย้อนไปเป็น ห้าสิบหกสิบงวด
จ้า
เข้าดีเข้าดีเข้าดี
อืมคือวนอยู่ใน
เข้าสามตัวแต่ว่ามันเป็นเลขแปดตัวเลขแปดตัวฟังละสี่ตัวเอามาจับคู่กัน
จ้า อืม น่าสนแม่นบ่
ตัว ครับหาสนนี่หนาสน
จ้า แต่ว่าเป็นเลขสามตัวแม่นบ่จ้า
เป็นเลขสามตัวเลขสองตัวก็ตัดเอาแหละครับเพราะว่าเลขมัน
บ่หลายหาง
เลขจริงๆมันหลายหางแหละเลขสิบเลขแปดตัวเนาะ
จ้า
แต่ว่าฟังสี่ตัวสี่นะแต่ว่าก็ เอาคิดว่าเลขพวกนี้มันอาจ จะอยู่ในสูตรมันสินะสูตร พวก
อืม
สิบล่างไอ้สิบบน หน่วยบนสินะ มันก็มาจับ
อืมค่ะ
ก็เลยแยกเลยอันเนี้ยก็เลยเวลาเลขปักหลักไป
ค่ะ
ปักหลักเลยครับนี่ว่าพี่เอาตรงๆเลย
โอเคโอเคเอาจัดจัดค่ะโค้งสุดท้ายงวดนี้สามตัวเอาคักๆหนักๆสามตัวแตก
อืม เอาลองเบิ่งกันตัวขันเขาขันเขาสามตัวชุดนี้นะขันเขาชุดนี้
ค่ะ
งวดหน้าก็
จังใดก็มีเฮ
มีคือเก่าครับมีคือเก่าเพราะว่า
โอ้ จ้า
มันสิห่างๆห่างๆค่อยสิมันค่อยสิหลุดจังซี่นะสามงวด
อืม
สามงวดสี่งวดหลุดเทื่อจังซี่นะ
โอ้ค่ะเอาจัดตามตัวเนาะค่ะ
เออ ครับ
ถือว่าคักๆแล้วล่ะงวดนี้ รวบรวมมาให้แล้ว
มัน สูตรพ่อโดยบังเอิญ
จ้า
สูตรฟุกสูตรสูตรพ่อโดยบังเอิญเลย
ค่ะค่ะตามจ้างวดวันที่หนึ่งสิงหาหกเจ็ดจ้า
มา อ่าครับ ครับครับเอาเลขบนเลขเอาเด่นบนหกตัวเดียวเลย
เด่นบนคือวิ่งแล้วเนาะจ้าเนาะหกตัวเดียว
ครับครับ
จ้า
ตัวเดียว แต่ว่าเลขนี่มันหลุดอะไรเลขมันเป็นหลักร้อย
จ้า
เด่นเป็นหลักร้อยครับจับกูสามตัวเลยก็หกศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า
หกสามเก้า
หกสามเก้า
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปด
หก เลขเก้า สามศูนย์
เก้าสามศูนย์
เก้าแปดศูนย์
เก้าแปดศูนย์
เลขตัวนึงที่ผมเคยให้ไป มันจักสิจังไหนก็เลยเอาเอาไว้น้ำจักตัวเอา
จ้ะ
เป็นเก้าให้หกสามแปด
หกสามแปด
ครับ
อืม
นะตัวเด่นครับตัวที่ว่าคิดว่าที่ว่ามักมักเด้อหกศูนย์เก้า
จ้ะ จ้ะ เน้นๆจ้ะหกศูนย์เก้า
หก ครับหกสามเก้า
หกสามเก้า
หกสี่ศูนย์
หกสี่ศูนย์
หกสี่เก้า
หกสี่เก้า
ครับ
อืม
สี่คู่นี่
อัดหนัก
จัด จัดรอดครับจัดรอดคิดว่าว่าน่าจะผ่านนะครับผมตามที่ตามที่มาแบบตามสูตรนะ
ๆจ้ะ
ผมว่าตัวนี้มันน่าจะไม่ผ่านหรอกงวดนี้มันน่าผ่านสามตัวน่าผ่านถ้าใครอยากได้สองตัวก็ตัดเลนนะครับตัดเลนข้างหลังสองตัวนะว่าตรงๆว่าต้องกลับ
อืม อืมค่ะคือเอาตรงๆบ่ต้องกลับ แต่ว่าพูดถึงว่าเลขงามคักเนาะหกสี่ศูนย์นี่งาม
ครับ
หกศูนย์เก้านี่งาม
นี่
แม่น เลขติดเก้าแต่ว่าสังเกตแล้วเลขหกสิอยู่หลักร้อยเนาะจ้ะ
แม่นครับแม่นครับหลักร้อยอยู่อยู่หกอยู่หลักร้อย มันลงไปบ่ได้นะเลขลงไปหลักสิบบ่ได้นะไหนเลย
อืม จ้ะก็พูดถึงว่าเลขติดบนนี่ก็ยังมีหกเจ็ดแปดถ้าบ่มีสามตัวนี่บ่ถือเป็นบ่จ้ะ
แม่นครับสามตัวนั้นมาแท้แน่นอนแหละ
อืม
เพราะช่วงนี้เลขติดบนสามตัวนั้นจะมาหลักร้อยหลักร้อยหลายงวดเนี่ยมีงวดว่าหันน่ะเป็นหลักหน่วย
อืมแต่ว่า
อืม
อ่าพูดถึงว่าเลขหลักหกนี่ก็เล่นง่ายอยู่เนี่ยสำหรับสายวิ่งเนาะคันสิวิ่งบนอย่างเดียวก็คือฟันไปที่หกตัวเดียว
แม่นครับแมนแมนแมนฟันที่หกตัวเดียว
อืมค่ะอู้เลขงาม
ไอ้เลข ครับเลขสามตัวนั้นที่ว่าติดบนนั่นน่ะ
จ้ะ
การันตีได้การันตีได้มาแน่นอน
จ้ะ จังใดก็มาให้เห็นเนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็สาบานาเบิ่งย้อนหลังไปแล้วอู้หลุดยากเนาะนานๆจะหลุดครั้งหนึ่ง เลขติดบนนี่
ก็สามสิบเนี่ยสามสิบสองงวดนี่มันหลุดแค่งวดเดียวงวด งวดที่ยี่สิบสี่เนาะมันหลุด
อืมจ้ะ
แล้วก็เดินมาอีกเจ็ดงวดแล้วเนี่ยเดินมาเจ็ดงวดแล้วเดินมาหกเจ็ดงวดนี่
จ้ะ ค่ะก็ถือว่าโอเคสำหรับเลขติดบนเนาะถ้าผู้ใดมีเลขแม่นๆนี่
เดินยาวครับเดินยาว
จ้ะ โอ้แต่ว่าเลขนี่ละมักน้ำอยู่ดอกเลขสามตัวนี่มีแต่ตัวมักๆจังไดสิตัดสินใจได้ล่ะฮึ
จัดทันตัว
งาม
ตัดตัวละสองสามบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้ตัวเนาะ
โอ้ยเนาะอืม
ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาหลายว่า งวดแรก
จอบก่อน
ไอ้ยับยับเบิ้งซื้อจอบเบิ้งก้อนก็ได้ยับยับเบิ้งก็ได้ตัวละห้าบาทสิบบาทว่าไปน้ำบ่หลายนะตรงๆเนาะไม่ต้องกลับก็ได้ก็สิเอาโต๊ดก็ได้จังซี่นะ
แม่นอยู่มันเป็นเลขตรงเนาะคือว่านั่นล่ะ
ครับ
ก็เป็นตาหนารุ่นพูดถึงว่า
แต่ว่าเลขสามตัวผมจะเข้าเข้าตรงๆ
แม่นหลายงวดแล้วเด้เนาะ
ครับ
หลายงวดจะจอบเบิ่งจ้ะ
เข้าตรงๆมีงวดสี่ศูนย์ห้าละสี่ศูนย์ห้าผม มันให้อะไรให้ยังศูนย์สามหาศูนย์สามเจ็ด
จ้า
สามศูนย์ห้าเออสามศูนย์ห้ามันออกสี่ศูนย์ห้าเนาะ
จ้า
ก็ผมก็รักรักได้ยี่สิบบาทละเลขสาม
อืม
สี่ศูนย์ห้า
ดวงเนาะ ดวงดวงค่ะ
รักได้ แต่ว่ามันบ่ตรงจริงว่านั้น
ค่ะ
นั่นแหละ
กะถือว่าดวงคักอยู่
อ่าวันนี้ก็ ครับ
จ้าอืมแต่ว่าให้แต่ต้องวดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเลขต้องวดก็มีบนมีล่างแต่ว่านี่คือสามชุดสามตัวบน
เลข เลขล่างนะครับเลขล่างผม ว่างวดนี้ก็สิบ่พลาดเลขล่างสี่ตัวนะบ่พลาด
อืมจั่งใดก็มาให้เห็นคัก
ครับหลักเก้ากับหลักเจ็ดเนี่ยมาแน่นอนนะเจ็ด
ๆอื มจ้า
ได้เก้าเก้าสองเก้าหนึ่งเนี่ยเก้าหนึ่งเก้าสองเนี่ยมากหลาย
อืมจ้าให้ไปหาเบิ่งเนาะก็จอมือจอเว็นแล้วซื้อยากเลขเลขช่วงนี้น่ะมีแต่เข้าโครงการคนละครึ่งใดๆดังมานี่โอ้
ครับ
ซื้อยาก
โอ้ยอดใจเล็กน้อยอดใจเล็กน้อยอีกจัก เดือนหนึ่งหรือเดือนหน้าก็ของของรัฐบาลกับมาแล้วเด้อ
เออจ้าก็จะแม่นเฮ็ด
รัฐบาลเลขสามตัวไหมเลขไอ้เป๋าตังกันไหม
จ้าจะแม่นเฮ็ดถูกใจเลยเนาะ
ย้ายคักปัญญังแล้วใครจะอ่านก็อ่านเด้อว่าที่เนี่ยอ่านขายว่าได้เด้อ
แม่นอยู่จ้า
เขาไปรัฐบาลมาได้อว่าที่เนี่ยบ่
แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่ถือว่าก็
ได้ได้มันแน่นอนเอาไว้ว่าอันนั้นอันนั้นมันบ่แน่นอนนึกว่าหรอวะ
จ้า แม่นอยู่
รายได้
แม่นอยู่ค่ะ
ซื้อหลายก็ได้หลายซื้อหน่อยก็ได้หน่อยถือหลายก็ได้หน่อยว่าละ
แม่นอยู่จ้าแม่นอยู่โอ้เนาะเอ้าถือว่าเลขงามคักถูกใจคักอยู่กะพิจารณาเบิ่งเนาะ ต่อยไว้พอเบิ่งบาทสองบาทเนาะลองเบิ่งก่อน
ครับ
ถ้าแม่นว่าผู้ใดบ่อันนี้
ก็ลองเบิ่งลองเบิ่งครับตอนนี้เลข ของผมมันสิมันขึ้นทุกอย่างเนี่ยเลขตัวนี้มันขึ้นทุกอย่างไอ้
จ้า อืม
รัฐบาลไทยกับ
ค่ะ
ว่าอะไรพวกไอ้ พวกตั้งตั้งประเทศนี่นะตั้งประเทศเนี่ยขึ้นขึ้นเมื่อตอนนี้กำลังขึ้น
อืม ย่างคักว่าติเอาขอเบอร์โทรแหน่ขอเบอร์โทรแหน่คลิปนี้มีเบอร์โทรบ่
ขึ้นกำลังขึ้นครับ
ถ้าแม่น เอฟ ซีเพิ่นอยากติดต่อ
เบอร์โทรที่
จ้า จำได้บ่
เป็นเป็น ไอ ดี ไลน์ครับเป็น ไอ ดี ไลน์
จ้าตัวใดน้อ
ไอ เดี๋ยวผมสิสิส่งไปให้ไหม
งวดนี้ก็ให้สมดังปรารถนาสามตัวแตกเนาะค่ะสุดท้ายนี้แล้วก็ได้
ครับผมตกส่งกันมากันสันตัวงวดนี่
ค่ะค่ะโอเค
เอามันได้พักเลขสามตัว
เช่นกันค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสุขๆมันๆค่ะค่ะโชคดีงวดนี้จ้าสวัสดีค่ะ
มั่นใจอยู่ครับมั่นใจอยู่เลขสามตัวมั่นใจอยู่ ครับครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ